ตัวละครของคุณมี OnlyFans หรือไม่ ไม่
ตอนนี้อยู่กับช่อง VoiceVaFamily
สวัสดีครับพบกับช่อง VoiceVaFamily แล้วนะครับผมพบกับพี่โตมาอีกแล้วคนเดียวเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปเล่น Akinator นะครับเว็บไซต์ที่สามารถรู้ทุกคนบนโลกนี้และกันที่เป็นคนดังอะนะเดี๋ยวนี้จะให้น้องเอวากับพี่ไว้นะคิดคนดังมาอีกสองคนว่า Akinator ของเราทายถูกไหมโทรหาเด็กๆให้เด็กส่งคลิปมาให้ดูว่าอยากจะทายใครนะพี่โตขอจัดการก่อนเอาใครดีคนแรกทุกคนเอาเป็นนักบอลดังๆไหมเอาเป็นฟานเดอร์ซาไหมโอเคเราไปถาม Akinator เลยทุกคนอ่าแล้วก็จะเลือกว่าเป็นตัวละครเป็นสิ่งของหรือเป็นสัตว์อ่ะเอาเป็นตัวละครนะของเราเป็นคน เราคลิกไปก็จะถามคำถามไปเรื่อยเลยนะครับผมก็จะดูซิว่าทายถูกไหมเอ็ดวินฟานเดอร์ซาตัวละครของคุณร้องเพลงบนเวทีหรือไม่นะ ไม่เคยนะไม่เคยเห็นฟานเดอร์ซาร้องเพลงเชื่อมโยงกับกีฬาหรือไม่เกี่ยวนะนักบอล ตัวละครของคุณเคยเล่นยูฟ่าไหมโอ้ยว่าจะเคยครับได้แชมป์ครับ เคยได้แชมป์ยูฟ่าครับ ตัวละครของคุณเป็นภาษาโปรตุเกสหรือไม่ ไม่ไม่ไม่ฟานเดอร์ซาเป็นคนฮอลแลนด์ ตัวละครของคุณมี OnlyFans หรือไม่ ไม่ ตัวละครของคุณมาจากอังกฤษไหม ไม่นะเป็นคนฮอลแลนด์เป็นกองหน้าหรือเปล่าไม่ได้เป็นกองหน้าเป็นผู้รักษาประตูไหม ใช่ใช่ใช่มาจากฮอลแลนด์ไหม ใช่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  โอ้เอ็ดวินฟานเดอร์ซา สุดยอด เดี๋ยวเราไปถามน้องเอวาดีกว่าน้องเอวาจะเลือกใครนะทุกคน
พี่โตค่ะน้องเอวาขอแอเรียล
โอเคเมื่อกี้น้องเอวาได้เลือกแอเรียลนางเงือกน้อยของเราแอเรียลเดี๋ยวเราไปถามดูว่าจะรู้จักแอเรียลหรือเปล่า Akinator มาเริ่มกันเลยครับร้องเพลงบนเวทีไหมไม่เคยเห็นแต่ร้องเพลงอยู่ในน้ำเป็นผู้หญิงใช่ไหมใช่ตัวละครของคุณดังใน Pornhub หรือเปล่า ไม่ใช่ มีผมสีบลอนด์ไอเรื่องผมสีอะไรสีแดงปะ ไม่ใช่นะของคุณมาจากโทรทัศน์หรือไม่ใช่ตัวละครของคุณอยู่ใน ทู พี เอ็ม ไม่ อ่าตัวละครของคุณมาจากการ์ตูนหรือเปล่าใช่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 มาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้วผมสีแดงหรือเปล่าใช่ อาศัยในน้ำหรือเปล่าใช่มาถูกทางแล้ว โอ้แอเรียลของน้องเอวา ถามพี่ไว้ดีกว่าว่าพี่ไว้อยากให้ Akinator ทายใคร
ไว้ขอแรชฟอร์ดครับพี่โต้
โอเคพี่ไว้เลือกเป็นมาคัสแรดฟอร์ดท่านนี้เลย ตัวละครของคุณเป็นนักร้องไม่เกี่ยว ชื่อเสียงของตัวละครของคุณเชื่อมโยงกับฟุตบอลหรือไม่ ใช่ใช่ใช่เคยเล่นฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด หรือไม่ น่าจะเคยนะ <laughs> จำไม่ได้ ตัวละครของคุณเชื่อมโยงกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไม่ ใช่ ตัวละครของคุณมาจากอังกฤษไหม ใช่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 
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
ตัวละครของคุณเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ หรือไม่ เกี่ยวครับ คุณสามารถเดิน moonwalk ได้หรือไม่ มันไมเคิลแจ็คสัน อ่ะ มาแล้ว มาคัสแรดฟอร์ด โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการเล่น Akinator ไม่รู้ที่โตอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ก็เป็นจินนี่ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปเล่นได้นะที่เว็บไซต์ Akinator นะทุกคน โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง VoiceVaFamily ด้วยนะครับ รอบนี้พี่โตไปก่อนนะ บ๊ายบาย